ในค่ำคืนที่ทั่วโลกไม่ทันตั้งตัวข่าวใหญ่ระดับโลกได้ปะทุขึ้นอย่างรุนแรงเมื่อตุรกีเปิดฉากโจมตีอิสราเอลแบบไม่คาดคิดเหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้ภูมิภาคตะวันออกกลางลุกเป็นไฟแต่ยังส่งผลสะเทือนไปถึงเวทีโลกทันทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมหาอำนาจโลกและสมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์ทั้งหมดอาจกำลังเปลี่ยนไปเพียงชั่วข้ามคืน ลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปยุโรปแอฟริกาสาเหตุเบื้องหลังการโจมตี ตุรกีและอิสราเอลแม้จะมีช่วงเวลาที่เคยปรับความสัมพันธ์แต่ความตึงเครียดสะสมมาอย่างยาวนานโดยเฉพาะประเด็นปาเลสไตน์ที่เป็นจุดปะทุหลักตุรกีภายใต้การนำของรัฐบาลที่ต้องการแสดงบทบาทในฐานะผู้นำโลกมุสลิมได้ยกระดับท่าทีแข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆหลายสัปดาห์ก่อนการโจมตีมีรายงานว่าอิสราเอลขยายปฏิบัติการทางทหารในกาซาและซีเรียซึ่งถูกมองว่าเป็นการละเมิดเส้นแดงที่ตุรกีไม่อาจยอมรับได้เสียงเรียกร้องในประเทศตุรกีเองก็แรงขึ้นรัฐบาลจึงอาจมองมีรายงานว่าฐานทัพหลายแห่งถูกโจมตีอย่าง ดาบไขว้รายละเอียดการโจมตี รายงานด่วนระบุว่าตุรกีใช้ทั้งขีปนาวุธพิสัยกลางโดรนติดอาวุธและการโจมตีทางอากาศเจาะเข้าไปยังเป้าหมายทางทหารของอิสราเอลหลายเมืองใหญ่รวมถึงเทลอาวีฟและไฮฟา มีเสียงไซเรนเตือนภัยดังขึ้นต่อเนื่องกองทัพอิสราเอลถูกบังคับให้เข้าสู่ระดับเตือนภัยสูงสุด กองทัพอากาศอิสราเอล ตอบโต้กลับทันทีด้วยการยิงสกัดโดรนจำนวนมากและส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นต้านทานการโจมตีแต่ความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้วมีรายงานว่าฐานทัพหลายแห่งถูกโจมตีอย่างหนัก ใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัวความตกใจของโลก เมื่อข่าวนี้แพร่กระจายออกไปความตระหนกเกิดขึ้นทั่วโลกตลาดหุ้นดิ่งลงทันทีราคาน้ำมันพุ่งทะยานสูงขึ้นเนื่องจากภูมิภาคตะวันออกกลางคือหัวใจสำคัญด้านพลังงานโลก รัฐบาลของสหรัฐรัสเซียจีนและสหภาพยุโรปต่างเรียกประชุมฉุกเฉินสหประชาชาติเองก็เร่งจัดประชุมคณะมนตรีความมั่นคงทันทีเนื่องจากนี่ไม่ใช่แค่สงครามระหว่างสองประเทศ แต่เป็นชนวนที่อาจลากมหาอำนาจโลกเข้ามาพัวพันได้ ชาวตุรกีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ของตุรกี การโจมตีครั้งนี้ของตุรกีถูกมองว่าไม่ใช่แค่เพื่อตอบโต้ในเชิงอารมณ์แต่มีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งตุรกีอาจต้องการ ยืนยันสถานะความเป็นมหาอำนาจภูมิภาค แสดงบทบาทปกป้องโลกมุสลิมโดยเฉพาะปาเลสไตน์ ส่งสัญญาณไปยังสหรัฐและนาโต้ว่าตุรกีจะไม่เดินตามแนวทางตะวันตกอย่างเดียวอีกต่อไป ตอกย้ำอิทธิพลในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและเส้นทางยุทธศาสตร์ระหว่างเอเชียยุโรป ชาวอิสราเอลการตอบโต้ของอิสราเอล อิสราเอลไม่ใช่ประเทศที่จะอยู่นิ่งกับการถูกโจมตีกองทัพอิสราเอลที่มีชื่อเสียงด้านเทคโนโลยีการป้องกันขั้นสูงโดยเฉพาะไอรอนโดมและระบบสกัดมิสไซล์อื่นๆได้เข้าสู่โหมดเต็มกำลัง รัฐบาลอิสราเอลประกาศว่าจะตอบโต้ตุรกีอย่างสาสมพร้อมขอการสนับสนุนจากพันธมิตรตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและยุโรปซึ่งอาจเป็นสัญญาณของการปะทุในวงกว้าง ลูกโลกที่แสดงทวีปเอเชียเลียการตอบสนองของมหาอำนาจโลก สหรัฐอเมริกา ประณามตุรกีทันทีพร้อมส่งกองเรือในเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกเตรียมป้องกันผลกระทบต่ออิสราเอล รัสเซีย ออกแถลงการให้ทุกฝ่ายหยุดการโจมตี แต่เบื้องหลังอาจยินดีที่พันธมิตรนาโต้กำลังแตกแยก จีน เรียกร้องให้หาทางออกทางการทูตแต่เฝ้าติดตามใกล้ชิด เพราะสงครามนี้จะส่งผลโดยตรงต่อเส้นทางพลังงานและการค้าเบลต์แอนด์โรด อิหร่าน อาจมองว่านี่คือโอกาสในการเสริมบทบาทของตน ซึ่งจะสร้างผลกระทบต่อทั้งยุโรปและ AA ทั้งน้ำมันผลกระทบทางเศรษฐกิจ ตลาดโลกสั่นสะเทือนในทันทีราคาน้ำมันทะยานขึ้นกว่า 20% ภายในไม่กะ